พร้อมครับโอเคสวัสดีครับผม ตองนะครับหรือว่าตองเมกาหาดใหญ่นะครับก็ Import Custom Wheel นะครับเพจ Import Custom Wheel นะครับ Thailand นะครับแล้วก็บริษัท Import Custom Wheel ของเรานะครับวันนี้พามา รีวิวเจ้าตัว Revo กันบ้างนะครับ Revo นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็วันนี้มาจัดทรงเมกานะครับอีกคันหนึ่งนะฮะก็ก่อนหน้านี้ทำอีซูซุไป2คันนะครับเยอะมากผมทำอีซูซุไป ทรงเมกา22 2คันล่าสุดนะครับแต่ว่าไม่ได้รีวิวเลย2คันนั้นนะวันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวคันนี้แทนแล้วกันนะครับ ก็ ลูกค้าที่ติดตามเพจอยู่ก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับผมลงรีวิว พวก122ไปนะฮะก็ลงเป็นรูปนะครับส่วนใหญ่ก็วันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็น Revo กันบ้างนะครับก็ ทำ ทรงเมกานะครับเป็นขอบ20นะครับก็เดี๋ยวตากล้องพามาดูใกล้ๆนะครับตากล้องรีวิว ทีละจุดเลยนะครับนะฮะก็ตัวนี้เป็นยางนะครับเป็นยางแอมนะครับผมแนะนำก่อนว่าเป็นยางแอมตัวนี้นะครับก็ลายยอดนิยมของคนไทยเลยตัวนี้นะครับถ้าเป็นวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยก็ไม่มีใครไม่รู้จักแอมนะนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์33นะครับ33 12.5 R20 นะครับตัวนี้นะครับเป็นแอมนะครับ ก็ปี22เลยตัวนี้นะครับเป็นยางป้ายนะครับลูกค้าเลือกยางป้ายเลยนะครับล้อแม็กก็เป็นออฟเซ็ตเนี่ย20x12 -44นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับโดยรวมนะครับของ Revo เจ้า Revo คันนี้นะครับเผื่อใครที่มีรถ Revo Isuzu นะครับอยากพลิกโฉมรถตัวเองจากแนวซิ่งมาเป็นแนวอเมริกานะฮะยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับเพราะว่าเราทำไปมากกว่า50คันแล้วนะครับตอนนี้นะครับถ้านับเฉพาะ ยังไม่ถึงครึ่งปีนะครึ่งปีแรกครึ่งปีนี้นะครับผมทำแนวอเมริกาไป50กว่าคันแล้วนะครับ นะครับทั้งล้อแม็กช่วงล่างยางนะครับโช้คนะฮะแล้วก็ปีกนกนะครับ วันนี้ก็พามารีวิวนะครับคร่าวๆครับ ก็โดยรวมทั้งหมดนะครับ ก็ เจ้า Revo นะครับดุเข้มนะครับตามสไตล์นะครับ ยังหล่อนะครับบอกเลยอย่างหล่อหล่อมากครับตัวนี้นะครับ ก็ คันนี้ติดนะครับคันนี้ก็จริงๆยกมาประมาณสัก1นิ้วนิ้วกว่าๆนะครับก็จริงๆก็ติดเยอะนะครับอันนี้ผมแต่งแล้วนะครับให้ดูใกล้ๆเลยครับงานแต่งของเราก็เก็บงานให้เนียนๆนะครับก็บันไดข้างก็ติดนะก็อันนี้พอกนะครับพอกขึ้นมาใหม่เลยตัดแต่งนะครับตัดแต่งแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมใหม่ทำใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะหลบมุมเลี้ยวนะครับก็มีระยะนะครับเวลารถเบรกหรือว่า ขึ้นลูกระนาดเนี่ยมันก็จะเล่นนะครับเป็นโดนยางเนี่ยตัวนี้เราก็เผื่อระยะให้นิดนึงนะครับ นะครับเวลาเบรกมาเร็วๆนะ ตัวนี้นะครับ ก็พยายามเก็บงานให้ละเอียดทุกจุดเลยนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าใส่โช้คมาแล้วนะก็เป็น Profender นะครับ Profender รองก้อนมาด้วยนะครับปีกนกก็ Profender ด้วยครบชุดเลยตัวนี้นะครับ ให้ดูรอบคันนะครับตากล้องพาชมรอบคันเลยนะครับ ผมรีวิวให้รอบคันนะครับก็ฝนจะตกแล้วนะครับวันนี้มืดหน่อยก็รีบรีวิวนะครับพอดีว่า เดี๋ยวจะส่งรถลูกค้าด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะรีวิวให้ลูกค้าเกือบทุกคันนะเพราะว่า อยากให้เห็นนะครับแต่ละคนมีรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยทำได้หมดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Revo ป้ายแดงหรืออีซูป้ายแดงหรือฟอร์ดป้ายแดงนะครับรถรุ่นเก่าออกมาแล้วเนี่ยก็ผมทำได้หมดนะครับจัดทรงได้หมดอาจจะยก1นิ้วยก2นิ้วนะครับมาปรึกษาได้นะครับอยากทำช่วงล่างให้นิ่มขึ้นนะครับเราก็มีบริการนะครับ ก็มาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ ก็ครบนะฮะเรามีช็อปล้อแม็กนะครับให้เลือกนะครับตอนนี้มากกว่า20ลายนะครับก็มีหลายแบรนด์นะครับชั้นนำเลยนะครับล้อทั้งยางนะฮะ BF Toyo นะฮะ Bridgestone Amp นะครับเรามีให้เลือกเยอะแยะนะครับก็ใครสนใจนะครับมาปรึกษาผมได้นะครับตองเมกานะฮะหรือว่าติดต่อที่ทางเพจนะครับหรือเซลล์นะฮะเรามีเซลล์ในเพจนะครับตอบให้24ชั่วโมงนะครับ ก็สนใจยังไงก็มาดูกันได้นะครับตากล้องพาเดินทัวร์อีกทีนึงครับ นะครับ ให้ดูเนื้อยางนะครับตัวนี้เป็นแอมป์นะครับหล่อดุดันนะครับลายยอดนิยมเลยตัวนี้นะครับ หล่อเข้มนะครับบอกเลยตัวนี้นะ สวยงามจริงๆนะครับ คันนี้เจ้าของอยู่ไหนนะ ควนหินเนาะอ๋อโอเคเจ้าของอยู่ควนหิน นะครับก็ จากแนวลุยนะครับก็กลายเป็นแนวอเมริกานะครับ สังเกตดูนะครับ หล่อๆนะฮะดุดันคันนี้เนี่ยจะเป็น-44นะครับสังเกตดูว่าล้อเนี่ยเขาจะล้นเยอะนะแต่ดีว่าที่เขาใส่ซุ้มล้อนะครับตัวนี้นะ มันก็ดูแบบดูสมส่วนนะครับดูไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับ ก็เรามีให้คำปรึกษานะครับเซลล์เรามีหลายคนมากเราให้คำปรึกษาเรื่องก่อนที่จะติดตั้งล้อนะครับว่าอยากได้ล้นแค่ไหนเรามีเทียบให้ลองเลยนะครับ บางคนเนี่ยเห็น ร้านเนี่ยยังไม่กล้าเข้ามาปรึกษานะครับผมแนะนำให้เข้า มาเทียบล้อได้เลยนะครับ อาจจะยังไม่มาใส่นะฮะก็มาดูก่อนได้นะครับมาเลือกลายมาดูแนวก่อนได้นะครับเพราะเรามีรถนะฮะให้ดูนะครับเหมือนคันในห้องกระจกเนี่ยเราก็มีแนวให้ดูนะครับตัวนี้เป็นฟอร์ด โอเคนะครับวันนี้ฝนตกแล้วผมขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าในเพจทุกคนนะฮะที่ติดตามผมนะครับสวัสดีครับ